ป่ะมาถึงละวันนี้ผมจะจัดลาบลำๆให้คุณกินเลยนี่เลย
นะ
ซี เอ็ม ที่ผมบอก
อ๋อ
แต่ว่าลูกค้าส่วนมากแล้วส่วนมากจะเป็นวัยรุ่น
อ๋อ
เอ่อส่วนมากจะเป็นดาราหรือว่าเซเลบทั่วทุกภาคส่วนมากแล้วต้องมาที่นี่เนี่ยของเขาอ่ะวัยรุ่นอเมริกาเข้าใจหรอปะ
เนี่ยแต่งตัวอย่างเงี้ย
ก็ทุกอะวัยรุ่นอเมริกาก็ต้องแต่งอี้เลย
อ่ะ
ป่ะเข้ามาโจดลาบโจดลาบควายลำๆ
เออ
สวัสดีเจ้าร้านลาบซี
อ๋อสวัสดีครับ
เอ็ม ดีๆต้อนรับเจ้า
สวัสดีครับ
ครับ
ไอ้เป็นวัยรุ่นอเมริกาที่ไหนนี่
เอาวัยรุ่นอเมริกานะครับครับส่วนมากได้ยินอ่าได้ดูตามโซโซเชียลเนาะว่าร้านนี้วัยรุ่นเข้ามากินนักครับไอ้เขาก็เป็นวัยรุ่นเหมือนกันครับส่วนมากไอ้กำลังลุกอเมริกาไปนี่ครับ
วัยรุ่นอเมริกาทิ้งพ่อทิ้งแต่งตัวใส่เกือกนักเรียนมันมีที่ไหน
สโตสโตโต๊ะว่างมีเหรอครับ
มีค่ะนั่งได้หมดเลยค่ะ
อ่า
นั่งตรงไหนดี
ต้องถามเพื่อนมีลาบอย่างพ่อ
ไปไปถาม
ลาบส่วนส่วนส่วนมากแล้วมีมีลาบอย่างพ่อครับ
มีมีกูอย่าง
มีผู้อยากลาบฮิปโปนี่มีเหรอ
น่าจะมีนะคะ
ลาบฮิปโปถามเพื่อน
นั่งนั่งตรงไหนดี
จริงๆนะมันไม่มีที่ไหน
เป็นที่ปากครับผมมาแล้วก็ต้องสั่งของกินเลยเอา
แน่เนาะให้ถามนะ
ของกินเอา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฟังเตื้อ
วัยรุ่น
ฟังเตื้อไอ้นะถามถามอูเบิลนะอูเบิล
วัยรุ่นอเมริกาเปิ้นแต่งตัวอีกอ่ะ
โอ้ก็ยังอี้อะก่ะ
มันไอ้แต่งอย่างเงี้ยมีแค่คนโห
เออ
มันกวนตีนเปิ้นนะ
โอ้พวกก็เต้งอย่างนี้กันเนาะน้องเนาะเอาอีอ่ะไหนไหนไหนก็โจนละเอาเอาเมนูลาบควาย
โอเคค่ะ
อ่าเผ็ดขมใส่นมเยอะๆ
ลาบควายอ่ะป้ออย่างใส่นม
อันอันเอาเมนูอื่นก่อนค่ะ
เอาเมนูอื่นเอาอย่างก็ลุงชัยอยากกินอย่างครับบอกเลยซุปเปอร์ตีนไก่เนาะ
เออ
เอาซุปเปอร์ตีนไก่ครับต้มส้มแม่งเหรอต้มเสร็จเอาใส่เครื่องปั่นมาเลยเอาหลอดมาตัวเจ้าให้ลุงเปิ้ลเปิ้ลเคี้ยวมาได้เนอะใส่เครื่องปั่นมา
ปั่นคือป้อมันกินเด้อ
โอ้นี่ผมหวังดีกับคุณนะ
นี่มันต้องหวังดีฮะ
เออเอาเอาอย่างแหมข้าวนึ่งด้วยข้าวนึ่งเอาข้าวนึ่งปั่นมาเลยเพราะว่านี่มันจะเคี้ยวมาได้ปั่นรวมกับซุปเปอร์ตีนไก่มา
เอาเพื่อมันกินคนเดียว
ครับ แล้วก็ไอไปห้องหมอมาตัวเอาเจาะเข้าตังสายยางเอาเข้าตรงคอง่ายเนาะมันเป็นง่ายเพราะว่ามันไม่กี่เข้า
อ่ะหาตายแล้วกะมาจ้อเข้าใส่ยุงใส่ยาง
เออ
ไอ้ควาย
เก่งใจลายฮะตัวเองยิงพอลายฮะก่อน
เออฮะมันที่กลัว
เออแล้วเดี๋ยวขออนุญาตน้องๆนั่งตัวได้ก่อนเวลาให้กินข้าวกินอย่างเนี้ยถ้าบะหมี่สาวหรือว่าบะหมี่มันยิงเนี่ยก็คือมันกินข้าวบัลลำมันกินมันลงแต่ของน้องนี่ไปเปลี่ยนเอาประจายมายิงเอาประจายเอายิงไม่ต้องเอามันยิงเอามันยิงนี่มาอยู่นะฮะสองคนแน่ขอพนักงานประจายเอากล้ามใหญ่ๆหน่อยอันนี้มันจอบเฮ้ย เนาะ
ห้ามไปจอบ
อ้าว
ห้ามไปแจ้งกันเลยไอ้ควาย ไป ไปจากไก่ห้าไป
อ่าอ่าครับเอาเมนูตามนั้นเลยครับ
อ๋อได้เลยค่ะ
ระหว่างรออาหารอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องๆพาไปดูห้องคาราโอเกะนะครับเพราะว่าที่นี่เปิ้ลมีบริการที่ตัวป่ะคุณชัย อ่า นี่เลยนะครับห้อง วี ไอ พี มีไว้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวยามราตรีนะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วนอกจากห้องก็ยังมีสาว
แม่นค่ะสาวนักขนาด
ๆครับถ้าอย่างของลุงชัยนี่น้อง dropkick เป็นหรอรู้จัก dropkick หรอ
คืออย่างไรเจ้า
ก็คือกระโดดถีบนะครับไม่ใช่ลุงชัยนี่เวลาเข้ามาเนี่ยแกจะมาจอบมันยิง
อ๋อ อ๋อ
ครับแกจอบพระจายถ้าพระจายจุงมือนี่จะเข้าเลยถ้าอีต้องถีบอ่ะหรือว่า dropkick อ่ะมาลุงชัยมาลองนี่แล้วเพื่อน
อ๋อ
dropkick ก็ก้อยมาได้มาแหงมาแหง
แล้วคือสอบใจกันถ้าเป็นเลยอ่ะไอ้ควาย
อ่างั้นก็เข้าเลยครับไปเชิญ ครับผมนี่เลยห้องเปิ้ลนะครับกว้างขวางนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีคาราโอเกะที่เราได้ฮ้องเมื่อเราได้ม่วนกันตัวนะครับเหมาะกับงานสังสรรค์บอกว่าจะเป็นวันเกิดนะครับหรือว่างานกินเลี้ยงนะครับท่านสามารถมาจัดได้เลยนะครับ ที่แน่ๆไปกินลาบกันเลยจืบ ลาบที่นี่เปิ้ลขึ้นจื้อเนอะจิ้มพลอยกำใครจิ้มเหมือนกัน
เออ
พลอยจิ้มกำเดียว
ที่มาพ่ออย่างกำมาเละมาเล่น ฮะ ห้าตัวแหมสองกำนี่ให้หมดจานละ
รสชาติ ที่รสชาติลำลำแต่อันนี้ลำนะ มาจิ้มบอกเดี๋ยวแล้วของฉันกินเลย มันต้องไปเก่งใจสาวใจเสยอย่าเสียอย่างเอามากิน
น้องเอามันเป็นผัวพอมากินลาบนะ กำมาเละมาเล่น
อืม
ใครไปเลี้ยงกินได้ปะ กินเซอะกินเหงา เข้าหน่อยเดียว พอมาก้าวลาบ อาหารละฮะ มีละ ก็เดียวหมด
ลาบรสชาติโอเคเลย แต่ว่าบรรยากาศไปได้เขาย้ายไปกินในคาราโอเกะป่ะอยู่นี่รู้สึกบรรยากาศผมก็ดี
ก็กินกินลาบโปจะหมด
มีกระหนวดก็เขา
ไปอ่ะโป้อย่างคาราโอเกะ
ที่มีกระหนวดก็เขามีกระโบใจมันมีเรื่องไงป่ะ
นี่หมดที่นี่ เดือมกเยี่ย ทิ้งไปกินห้องคาราโอเกะ
เออก็บรรยากาศมันดีเข้าไปเลยน้องไปเชื่อมันไป
กินให้มันหมดที่นี่ อุ้ยเฮ้ยใส่ละคุยละกิน
ครับ
ทิ้งเหลือป้ออย่างนี้
โอเคเดี๋ยวไอ้กินนี่มันเสี่ยงก่อน
อ๋อได้ได้ได้
ได้
อาหารที่สั่งมาแล้วเนอะ
ครับ
อันนี้ยำตีนควายนะคะ
อย่างก็ครับยำตีนควาย
ตีนควายอ่ะ
โอ้บะบอกของผมก็มีพกมาตัวเนี่ย ถ้าบอกปอเอาขิงไปเพิ่มเหรอ ป้าใหญ่
อ่านี่ทอดปลาบ้วงเจ้า
อ๋อปลาบ้วง
แล้วก็นี่จิ้นนึ่งน้ำพริกข่าเจ้า
โอ้ยครับผมชิ้นหนึ่งนะพี่ขาอุ้ย
อุ้ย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 
มันเป็นยังไง
หันอ้ายแล้วใจสั่น
ไอ้เขียวว่าวว่าคนไหนครับ
เนื้อนะเจ้า
บอ
กินนี่
นี่แกงฮังเลนะเจ้า
พูดจะดิแกงฮังเลโอ้
เจ้าแล้วนี่
อันนี้ที่อู้ตามชื่อถ้าถ้าเปื้อนไอ้เสียนะก็ถึงจะแกงอยู่ดีอันนี้เอาปิ๊กมาก่อนหมอมันถึงได้กินรอหิงตายฮะก็แกงเอาบอกง่าย
เออ อ๋อได้ได้
จริงนะตายให้แป่งจริง ให้โรงหมูไปตัวมัน
ไอ้ไอ้กินผักกว่าค่ะ
โอ้เลยมากินเลย อ๋อเอาเลยครับโอ้ยแต่ว่ามาปะตั้งเพเนื้อกู้เนาะบรรยากาศตั้งบ้านไอ้เพิ่งห้องบ่าวย่าหัว
อ๋อ
ครับ
หัวพ่อ
มาเลยครับผมต่อไปนี่เลยแกงฮังเลมาแล้วต้องสั่งนะครับ
ถ้าชอบมันมัน ถ้ามาชอบกิน
ต่อด้วยเลย ออมเนื้อ อืม
ปลาบ้วงเจ้าอันนี้
ปลาบ้วง ปลาบ้วงนี่ต้องกินกับขนมปังอะครับ ไม่หรอ
กินกับข้าวนะเจ้า
ไม่ใช่กินกับขนมปังก็ได้
ป่าพวงกินขนมปังโอ้อย่างเขาเหนื่อยควาย
อืม
ลำกับเจ้า
กินตัวอย่างหมอไอ้ป้อนนี่น้องบอก
อ๋อน้องอิ่มแล้วเจ้า
อิ่มแล้วครับ
เจ้า
ต่อไปครับเมนู ชิ้นหนึ่งน้ำพริกข่า
ไอ้คนเจ้า
ง่ายก็ออกครับง่ายก็ออก
เจ้าเจ้าน้องอิ่ม
เดี๋ยวไอ้ออกแล้ว
เจ้า
เจ๊ไอ้พ้อง
น้องเจ็ดเจ็ดให้นะคะ
สลิดจะวอก มาเปิดเจ็ดนี่ฮะสลิด ควายอะ
เปิ้ลเขาแบบอ้อมเหมือนกันเนาะเพื่อเขาก็อ้อมเหมือนกันเนาะ กินกินกินโอ้ยดีนี่อย่างก็ครับเมนูนี่อย่างก็ครับ
อ่า
ต้มซุปตีนควาย
ตีนควายเจ้า
แม่งเหรอแม่งต้มซุปเหรอ
ไม่ไปหู
ต้มซุปตีนคิงนะกะเนี่ย
ตีนควาย
ตีนคิง
ตีนแห้งจริงๆก็กินหนอนได้ให้ทอดตีนที่จริงกิน
อืม ป่าท้อแซ่บ อะจืบนี่กับข้าวลำขนาดนะครับสำหรับท่านใดนะครับสายลาบนะครับสายซ่านะครับหรือว่าจะเป็นอาหารพื้นเมืองอาหารบ้านเฮานะครับอาหารเหนือๆนะครับท่านสามารถมาแวะอุดหนุนมาแวะกินกันได้ครับที่ร้านลาบ ซี เอ็ม นะครับ พิกัดร้านนะครับตั้งอยู่แยกหัวลำโพงนะครับซอยก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับตรงเข้ามาเลยสถานที่จอดรถสะดวกสบายครับ นอกจากอาหารพื้นเมืองแล้วอาหาร เหนือแล้วนะครับเปิ้ลก็ยังมีห้องคาราโอเกะนะครับเอาไว้เพื่อบริการสำหรับ สายฮ้องเพลงสายตื้นท่านสามารถมาม่วนมาอุดหนุนกันได้ครับผมนี่สำหรับผมครับลุงชัยอันนี้กินกันแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปฮ้องเพลงไปตื้นไปเต้นกันสักหน่อยหรอกป่าย้ายไปเดียวนี่บอ
ไปห้าอย่างนักเรียนนี่มันหมดหมดก่อน
แล้วเดี๋ยวเขาก็ย้ายเข้าไปทางในนะ
มาต้องย้าย
ไม่ย้ายแหมหม้อ
เออนั่งกินนี่
แล้วมาได้ให้ได้ฮ้องคาราโอเกะ
นั่งกินนี่
โอเคอ่ะ